ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาส่องไอ้ดอกทิวลิป บ่ไกลจากบ้านเท่าใดดอก มันอยู่คนละฟากกับแม่น้ำแถวบ้าน แล่นรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง มันอยู่เขตอินาชิกิ มันจะรอยต่อซาวาระกับใกล้ๆชิบะ สภาพอากาศมื้อนี้แจ่มใส แต่ละคนก็ออกมาถ่ายดอกไม้ เบิ่งดอกทิวลิปเนาะ อันนี้เป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง สีเหลือง ถ้าถ่ายตอนเช้าคงจะงามอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันแสงมันจะสะท้อนนิดนึง แต่ก็งามคือกัน นี่ สีเหลือง เขาจะทำเป็นแปลงสีเหลือง สีโอรสเนาะ อันนี้อีกสีอีกแบบหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีส้มหรือสีแดง สวยสวยสวยมากเลย พี่น้อง บรรยากาศกำลังอุ่น กลางคืนก็หนาวอยู่ 8 องศา กลางเว็นมื้อนี้ประมาณ 15 องศามั้ง นี่ทำเป็นแปลง เดี๋ยวดูโซนนี้ โซนนี้ก็สวย สีเหลืองนะ เดี๋ยวดูฟากนี้ ฟากนี้ก็จะเป็นสีอะไร ม่วงใช่ไหม สีม่วง ม่วง จะม่วงอ่อนๆเนาะ ม่วงอ่อน ฟากนี้ก็สีเหลือง สีเหลือง ม่วงหรือชมพูไม่แน่ใจนะ น่าจะชมพูเนาะ เว้าผิดก็ต้องขอโทษที อันนี้ก็สีเหลือง นี่ ยังไม่ตู เอ้ย ยังตูมอยู่ ยังไม่บานเท่าดอกเนาะ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งโซนนู้น โซนนู้นก็จะมีสีแดงสลับสีขาว โอ้ย สวย สวยพี่น้อง สวย สวยมากเลย ไปส่องด้านนี้ ค่ะ ฟากนี่ก็สวย เป็นสีขาว ก่อนเขาจะออกสีขาวก็จะออกเขียวอ่อนๆเนาะ สวยสวยสวยเด้ ค่ะ ฟากนี่น่าจะเป็นแปลงผสมเนาะ เห็นมีสีชมพูสีเหลืองออกมา ยังไม่บาน นี่กำลังตุ่มๆ นี่ค่ะ ดูฟากนี่ ฟากนี่ก็สีส้ม รู้สึกว่าแปลงนี่กอต้นเขาจะเล็กเนาะ สีนี่กอต้นจะเล็ก อันนี้ก็สวย สีชมพู อันนี้ก็สวย นี่ สวย ดูแปลงนี่ อาทิตย์หน้ารู้สึกว่าจะมีงานออกอีเวนต์เนาะ ร้านค้าของญี่ปุ่น นี่ อันนี้ก็สวย สวย สวยมากเลย โอ้ย ชมตอนเช้ากับตอนเย็นน่ะ จะเวิร์กเลยแหละ เพราะว่ามันแดดบ่ค่อยฮ้อน อันนี้ก็บ่ถึงว่าแดดจ้า สภาพนี่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไปเบิ่งฟากโน่น เดี๋ยวต้องไปถนนใหญ่ อย่าข้ามแปลงดอกไม้มันจะบ่ดี เดี๋ยวไปชน เนี่ย สวย ครับ ฟากนี่ก็มีหลายแปลงนะ มีหลายแปลง ความยาวก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ นี่ ด้านโน้น สวย สวย มีหลายสี อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเหลือง ประมาณนี้ อันนี้ก็สีเหลือง อันนี้ก็แปลงสีเหลือง อันนี้สีขาว สีขาว ด้านโน้น ก็จะอีกสีหนึ่งเนาะ นี่อีกสีหนึ่ง